ฮัลโหลสวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับพบกับผมมิกดีเจนุกทีเฮดหรือจะเรียกว่าซีครับก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้างบ้านไม้กลางป่า ซึ่งเป็นบ้านไม้ที่สร้างกันง่ายๆ และเหมาะกับการเล่นในแบบเอาชีวิตรอดด้วยนะครับ ซึ่งบ้านไม้นี้เป็นบ้านไม้2ชนิดนะครับ ก็จะมีไม้โอ๊กแล้วก็ไม้สนที่เราเอามาสร้าง หรือจะใช้ไม้ชนิดเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็บ้านไม้นี้ผมดัดแปลงมาจากบ้านกระท่อมนะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านที่ผมสร้างมาแล้วก็เอามาดัดแปลงนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีการสร้างบ้านไม้กันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นให้เราเตรียมไอเทมด้านล่างนี้กันก่อนเลยนะครับ ก็จะมีบล็อกไม้ บันไดไม้ slab ไม้ ไม้แปรรูป2ชนิดนะครับ ก็จะเป็นไม้สนแล้วก็ไม้โอ๊กรั้ว กระจกแผ่น ประตู แล้วก็ไฟนะครับ ก็จะมีไอเทมแค่นี้ในการสร้างบ้านไม้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นของตกแต่งนะครับ อันดับแรกเราจะวางเสาบ้านกันก่อนนะครับ ให้เราวางบล็อกไม้ตรงนี้1บล็อกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ห่างกัน2บล็อก 1 2 วางบล็อกที่3 อันนี้ห่างกัน3บล็อกนะครับ 1 2 3 วางบล็อกที่4 อันนี้ก็เป็นทางเข้าออกของบ้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้สูง4บล็อกนะครับ 1 2 3 4 อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ด้านนี้ห่างกัน3บล็อกนะครับ 1 2 3 วางบล็อกที่4 สูง4บล็อก โอเค ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปก็เอาบันไดวางตรงนี้นะครับ เป็นทางขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้วางกับหัว แล้วก็ด้านนี้ โอเค ต่อไปก็เอาไม้แปรรูปวางรอบๆเลยนะครับ ตรงนี้ นี่วางรอบๆไป แล้วก็ตรงนี้ นี่แบบนี้นะครับ ต่อไปก็เอาไม้แปรรูปไม้โอ๊กวางปิดตรงนี้ไปเลยนะ เป็นพื้นบ้าน อุ้ย โอเค ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็เอาไม้แปรรูปนี่วางตรงนี้ไปเลย นี่อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ปิดไปเลย โอเค ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ลืมวางตรงนี้แหละ โอเค ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็หลังคา เอาไม้แปรรูปตรงนี้วาง3อันนะครับ แล้วก็ตรงนี้1 แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ นี่ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาทำหลังคากันนะครับ หลังคาให้เราเริ่มจากเอาไม้แปรรูปวางตรงนี้นะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยบันได วางบันได2บล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ อันนี้เราวางแค่บันไดบล็อกเดียวพอนะครับ ไปก็ด้านบน สแลบ นี่ก็วางบันไดกลับหัวนะครับ นี่ก็เป็นสแลบ นี่ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็มาทำด้านข้างด้านข้างตรงนี้ก็เอาไม้แปรรูปวางอย่างนี้นะครับ นี่เหมือนเคย แล้วก็บันได นี่วาง2บล็อกนะครับ นี่ก็เป็นสแลบ บันไดกลับหัว นี่อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็ด้านนี้ นี่ก็เป็นไม้แปรรูปแล้วก็สแลบ โอเคต่อไปก็เป็นการเชื่อมหลังคาทำให้มันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็เอาหลังคาวางไปเลย แล้วก็ด้านหลัง อันนี้ก็เอาสแลบวางต่อกันเลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้ โอเค ต่อไปก็เอารั้ววางแบบนี้นะครับ นี่วางรั้วเป็นเสา นี่ แล้วก็เอาสแลบวาง โอเคก็จะได้อย่างนี้นะครับก็จะเหลือด้านในด้านในก็เดี๋ยวเราวางเพดานก่อน ก็ให้เอาไม้แปรรูปวางอย่างนี้นะครับ นี่วางปิดด้านบนไปเลย ก็ตามด้วยไฟ กระจก นี่ก็เป็นประตู โอเคแล้วก็จะเหลือตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ด้านในนะครับอันนี้ผมจะตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการตกแต่งก็จะมีด้านล่างนี้เลยนะครับให้เตรียมไว้ก็แล้วแต่นะที่ผมจะตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันดับแรกเราก็วางเตียงตรงนี้อันนี้ก็เอาเตาเผาวางนะครับตกครับ นี่ก็เป็นกล่อง อันนี้ก็วางที่ใส่ชุด นี่ก็เป็นแจกัน นี่อันนี้ก็เอาชุดมาใส่นะครับ โอเคนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับบ้านไม้ที่เหมาะกับไปเล่นในแบบชีวิตรอดก็หวังว่าจะชอบกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็บ้านโนบิตะนี่โอ้โหเพิ่งอัพไปคนดูกด Like กดแชร์ถล่มทลายกันเลยทีเดียวก็ขอขอบคุณเลยจริงๆนะครับที่ชื่นชอบผลงานของผมนะครับแล้วก็คอมเมนต์ที่ขอกันมาแต่ละหลังก็ขอกันมาได้นะครับแต่ห้ามเร่งก็พอนะครับ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้า
Bye.